ค่ะ มีคำกล่าวว่าทุกข์สุขอยู่ที่ใจ มันเป็นคำพูดที่พูดง่ายนะคะ แต่ทำยากเนาะ การที่เราจะทำแบบนั้นได้ มันต้องผ่านอะไรมามากมายพอสมควร และประสบการณ์นี่เลยค่ะ จะทำให้เราเรียนรู้และเข้าใจว่า มันไม่มีความทุกข์และความสุขใดเลยอยู่กับเราไปตลอด มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเราเริ่มรู้สึกชินกับมัน และเมื่อถึงวันนั้นเราจะเข้าใจและยอมรับได้ว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อเราเข้าใจแล้ว เวลาเราทุกข์เราก็จะไม่จมกับความทุกข์นาน เวลาเราสุขเราก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทกับความสุข เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะวนเวียนมาแบบนี้เสมอๆ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์สุขอยู่ที่ใจ มันคือการเข้าใจยอมรับและก็ปล่อยวาง ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ เวลาเราทุกข์เราก็จะไม่ทุกข์ เวลาเราสุข เราก็จะสุขยิ่งขึ้น